4 วิธีทำงานน้อย แต่ได้ผลลัพธ์มาก แม้จะเป็นคนที่ขี้เกียจกว่า แต่ถ้าเข้าใจความลับนี้แล้ว ดันรวยมากกว่าคนขยันเสียอีก เรื่องนี้อาจแปลกใหม่จากสิ่งที่หลายคนคุ้นเคย เพราะโดยทั่วไปมักจะถูกสอนว่าต้องทำงานหนักเพื่อให้ชีวิตประสบความสำเร็จ แต่วันนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่าการทำงานอย่างฉลาดก็สามารถพาเราไปสู่ความมั่งคั่งได้เหมือนกัน โดยอ้างอิงจากการศึกษาวิจัยของ Harvard Business Review วงเล็บ 2014 ที่พบว่าพนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดมักใช้เวลาทำงานเพียง 1-3 ชั่วโมงต่อวัน แต่สามารถสร้างผลงานได้มากกว่าพนักงานทั่วไปถึง 5 เท่าไปฟังกันเลย ขอบคุณสำหรับการเข้าฟังและกดติดตามช่องของเราไว้ ใครที่ยังไม่เคยกดก็กดให้หน่อยเป็นกำลังใจ 1. เปลี่ยนมุมมองใหม่ เหมือนกับการเล่นหมากรุก การเดินหมากแบบไม่มีกลยุทธ์ไม่เพียงทำให้เราเหนื่อยและสับสนเท่านั้น แต่ยังอาจทำให้แพ้เร็วขึ้นด้วย แต่การเดินเกมอย่างมีกลยุทธ์และคิดหน้าคิดหลังจะช่วยให้เราชนะได้ง่ายขึ้น โดยใช้การเดินหมากที่น้อยลง งานวิจัยของ McKinsey วงเล็บ 2012 ชี้ว่าพนักงานประสิทธิภาพสูงจะใช้เวลาโฟกัสกับงานตรงตามเป้าหมาย และทำอย่างมีสติมากกว่าคนอื่นๆ 2. จัดลำดับความสำคัญ หนังสือ The 4 Hour Workweek ของ Tim Ferriss ชี้ให้เราเห็นว่าเราสามารถทำเพียงเนื้องานสำคัญบางอย่างเพียง 20%ให้สำเร็จ ก็สามารถขยายผลลัพธ์ได้ถึง 80%ให้สำเร็จไปด้วยได้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการ 80/20 ที่ว่า 20%ของความพยายามจะส่งผล 80%ของผลลัพธ์ โดยที่เนื้องานอีก 80%อาจไม่มีผลต่อเป้าหมายเท่าไหร่นัก เราสามารถจัดสรรให้คนอื่นทำแทนได้ วิธีนี้จึงทำให้เราได้ผลลัพธ์ดีจากการทำงานน้อยลง และถ้าวางแผนเวลาเป็น ก็จะมีช่วงเวลาว่างไปทำกิจกรรมขยายธุรกิจอื่นๆด้วย 3. ฝึกโฟกัสแบบเลเซอร์ การทำงาน 8 ชั่วโมงแต่ขาดสมาธิจริงๆนั้น ย่อมได้ผลงานน้อยกว่าคนทำ 4 ชั่วโมงแต่จดจ่ออย่างเต็มที่ งานวิจัยของ University of Illinois 2021 พบว่าทุกๆ 10 นาทีที่เราโฟกัส จะช่วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 64.1% เทคนิค Pomodoro ที่แบ่งการทำงานเป็นรอบๆละ 25 นาทีสลับพักสั้นๆ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพงานได้ดีมาก โดยในช่วงทำงานต้องกำจัดสิ่งรบกวนทั้งหมดอย่างโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตออกไปก่อน 4. ใช้เทคโนโลยีให้เป็นผู้ช่วย งานวิจัยของ McKinsey พบว่าบริษัทระดับโลกกว่า 60% ต้องพึ่งพาระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ซึ่งช่วยลดเวลาทำงานลงได้ถึง 20-25% แต่ผลลัพธ์กลับดีขึ้น ด้วยเหตุนี้เทคโนโลยีจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราทำงานน้อยลง แต่ได้ผลดียิ่งขึ้น เพียงแค่หมั่นค้นหาเครื่องมือที่เหมาะสมมาแทนงานทำซ้ำ และใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยเหลืองานของเราบ้าง